ค่าไฟก็ต้องจ่าย แต่บิลหายทุกเดือน แบบเนี้ยทำยังไงดี ใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ได้บิลมาแล้ววางไว้หายตลอด พอจะจ่ายก็หาไม่เจอ ต้องรื้อโต๊ะรื้อลิ้นชักหากันแทบทุกเดือนเลย บางทีนะ กว่าจะหาบิลเจอ โอ้โห ก็เลยกำหนดจ่ายไปแล้ว <sighs> ใครไม่อยากเจอเหตุการณ์แบบนี้อีก ต้องเปลี่ยนมาใช้สิ่งนี้เลยค่ะ PEA e-Bill คือใบแจ้งค่าไฟฟ้า ใบเสร็จรับเงิน ใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ที่จะส่งตรงถึงมือถือคุณทุกเดือน ไม่ต้องรอบิลกระดาษ ไม่ต้องกลัวหาย เมื่อถึงรอบบิล PEA จะส่ง SMS หรืออีเมลมาให้คุณโดยตรง สะดวกสุดๆ วิธีสมัครก็ง่ายนิดเดียว แค่เข้าเว็บไซต์ PEA หรือแอป PEA Smart Plus จากนั้นเลือกเมนูสมัคร e-bill ยืนยันข้อมูลและยอมรับเงื่อนไข ลงทะเบียนเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ และเลือกช่องทางการรับเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ ที่เหลือก็รอรับรหัส OTP เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว จากที่เคยต้องพกบิลไปจ่าย เดี๋ยวนี้แค่มือถือเครื่องเดียวก็ทำได้แล้ว ใครยังไม่ได้สมัคร PEA e-Bill บอกเลยว่าต้องลองแล้วค่ะ แล้วคุณจะลืมปัญหาเรื่องบิลหายไปตลอดชีวิต ลดการใช้กระดาษ แถมยังรักโลกอีกด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อให้คนที่บ้าน และกด Subscribe ช่อง PEA BRAND ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆ แบบนี้อีกค่ะ